ขอแนะนำ คิวไวรานวัตกรรมเส้นใยผ้าอัจฉริยะที่สามารถยับยั้งเชื้อโคโรนาไวรัสได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยเส้นใยผ้าคิวไวราใช้ซิงค์นาโนเทคโนโลยีที่มีไอออนประจุบวกเมื่อสัมผัสกับเชื้อไวรัสซึ่งมีหนามและกรอบโปรตีนที่เป็นไอออนประจุลบจะเกิดกระบวนการแลกเปลี่ยนประจุทำลายหนามและเปิดกรอบโปรตีนที่ห่อหุ้มเซลล์ไวรัสทำให้ไวรัสไร้สมรรถภาพและไม่สามารถเพิ่มจำนวนต่อไปได้ยืนยันประสิทธิภาพด้วยผลวิเคราะห์จากแลบชั้นนำของโลกด้วยหลักการนี้เส้นใยผ้าคิวไวราจึงสามารถยับยั้งเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ต่างๆและยังสามารถยับยั้งแบคทีเรียเชื้อรารวมถึงกลิ่นอับได้อีกด้วยคิวไวรามีกระบวนการผลิตที่เป็นเอกลักษณ์รับรองโดยสิทธิบัตรและมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ โดยผสมผสานซิงค์นาโนเข้าเป็นส่วนหนึ่งของเส้นใยผ้าไม่มีการใช้สารเคมีเคลือบที่ตัวผ้าจึงมีอายุการใช้งานที่ยาวนานและสามารถคงประสิทธิภาพกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ผ่านการซักไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์จากเส้นใยผ้าคิวเวราได้รับการรับรองว่าปลอดภัยสำหรับเด็กทารกและไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายเพื่อความอุ่นใจที่มากกว่ามองหาผลิตภัณฑ์จากเส้นใยผ้ายับยั้งไวรัสคิวไวราจากแบรนด์ชั้นนำได้แล้ววันนี้